ฝั่งขวาเป็นทางไปถ้ำนาคา ที่เขาว่าสวยๆอ่ะ คุณอยากแวะไปดูไหม
ไม่ครับ
เดี๋ยวผมจะแวะตลาดสักหน่อย คุณอยากได้อะไรไหม
ไม่ครับ ขอบคุณนะครับ
คุณเป็นอะไรอ่ะ บอกผมได้นะ
ผมไม่มีอะไรจะคุยกับหัวหน้า หัวหน้าล่ะครับ มีอะไรอยากจะบอกผมหรือเปล่า
ขอบใจมากนะ ที่ทำหน้าที่ดูแลลูกชายฉันเป็นอย่างดี และจากนี้ไป ถ้ามีอะไรขาดเหลือขอให้บอก จะได้ช่วยกัน
ขอบคุณมากครับท่านเธียร เธียร เดินหนีผมทำไม
ผมถึงบ้านละ ที่นี่ปลอดภัยแล้ว
ผมรู้
หัวหน้าไม่มีหน้าที่อะไรที่นี่อีก กลับไปเถอะ
เป็นอะไร มาคุยกันก่อน
คุณรู้จักพ่อผมได้ยังไง
ท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงที่ผมสังกัด
งั้นคุณก็รู้มาตลอด คุณรู้มาตลอดว่าผมเป็นใคร มีหน้าล่ะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ผมก็มีหน้าที่ของผมก็คือดูแลคุณ
หน้าที่เหรอ ที่คุณทำทุกอย่างเนี่ย เป็นเพราะหน้าที่ใช่ไหม
คนอย่างผมอ่ะ ไม่มีเวลามาสอนใครต้มน้ำซักผ้าหรอกนะเธียร
ขอบคุณมากนะครับ หัวหน้าภูผา คุณทำหน้าที่ของคุณนี่โคตรดีเลย ไว้ผมจะบอกพ่อให้นะ